สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ไปดีใหม่เซิร์ฟ789นะครับ มาลุยกันต่อนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็สำหรับใครนะครับ ที่ตามเกมนี้แล้วชมผ่านในส่วนของ Poke Saga นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับ ช่องทางการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องกันนะครับผมไป ก็มาเริ่มกันนะครับ ผมก็ on ประมาณเที่ยงกว่าๆ ตอนนี้พลังก็ละ5.3 ล้าน up แล้วนะครับ ก็2สาย EP นี้ก็ได้พลังมาค่อนข้างดีนะครับ อ่ะโอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตามเป้าของเรา แต่ว่าผมผ่านด่านไม่ได้ว่ะ เซ็งมากเลย สู้โฮไม่ได้นะครับ เจ็บแค้นเคืองโกรธมากๆเลย โหแม่งยังเก่งเลยอะเดี๋ยวผมก็ต้องหาทางสู้ต่อไปนะครับ เพราะว่าผมมีโปเกมอนอยู่ให้เลือกแค่นั้นแหละนะครับ ไม่ได้มีตัวที่แม่งทะลุทะลวงยูโนวาเข้าไปนี่คือโดนเก็บเรียบเลย ถ้าแม่งไม่ถึกพอนะฮะ สู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ จากสัตว์ขี่ผมก็เลเวล32นะฮะ ซื้อของกันเด้อแป๊บนึงนะ เอ้ยไม่ซื้ออีกบ้าเอ้ยกดผิด ต้องซื้อตรงนี้ หน้าจอมันเปลี่ยนเฉยเลย อ่ะโอเคดีมากครับ เฮ้ย โอ้โหเลเวล4ว่ะ มีมาขายด้วย ตาไฟ ผมก็อยากได้ตาไฟเหมือนกันนะฮะ อาจารย์ บอกอาจารย์ฮะ อยากได้ตาไฟจังเลยฮะ อ่ะโอเค ก็นะครับเรียบร้อยไปนะตรงนี้ ตอนนี้นะครับผมมีเศษชิปอยู่ไม่เยอะมาก ไคโอก้าต้องการประมาณ 1,500 นะ ไคโอก้า 1,500 ไคโอก้า 1,500 อีกแค่100กว่าๆเนาะ จริงๆเดือนนี้ผมก็เรียกไคโอก้าได้เลยนะ ถ้าไม่ติดอะไร เอามาเล่นกับยูโนวาผมได้นะครับ เป็นอีกทีมหนึ่งนะ ขอดูหน่อยว่ามัน 84 โอ้ มันก็ 84หมดแล้วนี่หว่า เอ้าโถตัวหลักผม มันยัง 83 อยู่วะเพื่อน โอ้โห เพื่อนไม่ได้คุยกันแน่เลย ตามนั่นแหละนะครับ แล้วก็ไปกิวนะครับ ผมทำ quest ด้านนอกให้จบก่อนนะฮะ มันไม่ต้องรีบมากขนาดนั้นนะ ก็อีกอันนึงก็จะเป็นนี่เลย จูเนียน รับไปเลยครับตรงนี้ไม่มีอะไร โอ้โห200เลยวะ โหผมจะหยุดอัพมาหน่อยแล้วเนี่ย ผมไม่ไหวกับมันแล้วแม่งอัพแต่ speed ผมเปลี่ยนไปอัพพลังโจมตีบ้างดีกว่าเว้ย ไม่ไหวจริงๆอันนี้จะเป็นพวก stat อื่น stat นี้จะเป็นโจมตีนะฮะ อันนี้น่าอัพมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราอัพตรงนี้ก่อนดีกว่าเปลี่ยนบ้าง โอ้ไม่ไหวจริง โดนแต่ละแต้มนี่คือแบบ ตัดขากันมากอะบอก <laughs> มาลองดูครับ โอเคเรียบร้อยดีนะตกปลาไปสักดอกหนึ่ง ขยับไม้ไปหนึ่งนะ โอเคมา ขยับไม้ไม่รู้ได้ยินไหม ขยับแป๊บนึงนะฮะ เพื่อนว่า มันชนกันหมดเลยสัญญาณ เรียบร้อยเนาะตรงนี้ บ้านเลี้ยง รับของกัน ไม่มีไข่เพิ่มอ่ะไม่มีเลยโอ้ให้อาหารก่อนนะครับอาหารมีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ไปที่ขนส่งก่อน เมื่อวานได้อ๋อเมื่อวานได้ขนส่งอยู่เว้ยนึกว่าไม่ได้ขนส่งนะครับ โอเคไม่มีใครเปิดด้วยผมเปิดเองแล้วกันนะ อ่ะโอเค ตอนนี้ทองมีอยู่9ล้าน แม่งไม่เยอะเลยว่ะ ไม่เฟื่องฟูเลย เอาไปใช้เมื่อวานอ๋อเมื่อวานผมเอาไปกดไอ้นั่นนี่หว่า ไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ ปึ้ง โอ้แม่งเป็นขนมเมื่อวานผมเอาไปกดไอ้นั่นในแต้มไอ้ตรงเนี้ย โอ้โหขาย อีกนิดเดียวเองว่ะ อ่ะพอหมด เบรกเบรกเบรก <laughs> อ่ะโอเคเรียบร้อยนะฮะ ในส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ เรายังไม่รีบนะครับ ใจเย็นๆฮะ จัดไปเลย ช่วงนี้ผมไม่ได้สุ่มกาชามาหลายเดือนแล้วนะครับโปเกมอนตัวสุดท้ายที่ผมสุ่มกาชาก็เดซี่ครับ <laughs> นานมากแล้วเพราะว่า เรา ไม่ได้เล่นตัวใหม่ครับ อ่ะโอเคตรงนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วเดี๋ยวโอเคตรงนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไปลงพันธไมตรีก่อนนะครับช่วงนี้เขา เคลียร์แต้มกันอยู่638พอดีเป๊ะนะครับ yes ยอด อย่าลืมทำภารกิจ ยูโรด้วยนะครับเมื่อกี้ผมใช้เพชรยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะใช้เพชรตรงนี้แหละ ใช้ที่ป้ายแหละ <laughs> 200แล้วก็ ใช้ หินตรงนี้นะครับ หินเรียวแล้วกัน557ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ต้องสนใจโอเคครบแล้วนะครับ ภารกิจที่เราใช้ โอเค ไป 480 คะแนนนะครับ ตอนนี้พลัง 12.8 เมื่อวานได้มาแสนกว่า โอ้โห เจอ 17 ว่ะ อุ้ย เจอ เปิดมาก็เจอตัวเก่งเลยนะครับ ก็ยากอยู่ที่จะต่อกรกับเขา <laughs> เศร้าเลย ให้เขาไปก่อนแล้วกันนะตรงนี้นะ ต้องไปอะไรมาก ทำไมผมไม่กดยอมแพ้แต่แรกวะ โอเค ก็ทำลงอยู่ทุกวันนะฮะ เกมนี้ก็ยังไม่ได้เลิกเล่นนะครับ ถึงจะมีเกมใหม่มาให้ผมโซโล่ก็ตาม แต่ผมก็ยังเล่นเกมนี้อยู่ โอเคครับ จับคู่กันต่อนะฮะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย แต่ละตัว โอ้โห มันเยอะ โอ้โห 50 ล้านนะครับ มีตัวนี้ด้วยนะฮะ โอ้โห ใจคอจะแพ้ตลอดเลยได้ไหมเนี่ย สงสัยใช้แต้มบุญหมดแล้วนะครับ แบบว่า ชนะมาตลอดนะครับ ใช้แต้มบุญ คุณได้ใช้แต้มบุญหมดแล้วเลย อ่ะ ไป มาสเตอร์ 500 เอ้ย 204 พลัง 50 ล้าน โห 3 ตัว เจอแต่โหดๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ้าว แพ้ 3 เกมติดแล้วทำไงนี่ พักก่อนดีไหม หรือจะโซโล่ให้จบๆแม่งไปเลยนะฮะ เผื่อเจอคนรู้จัก อ่ะ มาดิ โซโล่ไปเลย มันยังไม่ติดลบเว้ย เล่นกันแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน ไหนๆก็แพ้ให้รัวๆไปเลย ผมว่า คงมีคนเล่นอยู่แค่นี้จริงๆ ช่วงเวลานี้ เพราะว่า 4 เกมแล้วที่ผมแพ้ครับ เกมนี้เป็นเกมที่ 4 แล้วนะ ไม่เป็นไรครับ แพ้ก็แพ้ไป เดี๋ยวไปเล่น ทีมข้ามเซิร์ฟปลอบใจก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมาใหม่ ไม่ไหว ช่วงนี้รีไปก็เจอแต่ตัวพวกนี้นะครับ มาข้ามเซิร์ฟก็ได้นะครับ โอ้เวรกรรม ไปไปไปลุย V4 V0 2 ตัวนะครับ เซิร์ฟ843น่าจะใหม่ๆนะ จัดมา ก็ให้เขาตีไปเลยครับ speed เขาอ้าว 4,000 เองเหรอ เอาดีๆ อ้าวนี่ผมก็ช่วยได้เลย ผมช่วยให้ไม่เป็นไร เล่นไปก็หาวไปง่วงนอน ช่วงนี้ฝนมันตกครับ อากาศดี โอเค ได้ทองได้ผลไม้ ถุงทองถุงทอง ไป ลุย ใครก็ได้ โก ลุย โอ้ย ลัคกี้09ครับ เจออีกแล้วนะ เซิร์ฟ729นะครับ คนเมื่อกี้เลยนะครับ นั้นไปด้วยกันยาวๆ เดี๋ยวจัดให้ครับ บลุม คูลุ่ม บลุม บลุม โอ้โห รัวรัวรัว ถ้าไม่โดนก็ยังไม่ต้องใช้ เรียบร้อยครับ <laughs> ผ่านง่ายเกิน เพชรด้วย ได้เพชรด้วยนะ เอ้า 85 ใครเล่นบ้างเอาไปเล่นด้วยดิ ขอด้วยคนได้ไหม go โอเค จัดมา ไม่ตีสักทีวะ โอ้ย เบื่อเว้ย เอามา ไป ลุยกันเลย ลงไปก้อนอีกตัวหนึ่งมา แมวเขียว มา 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 ลุย รีบผ่านให้ไวหน่อยนะนี้ นั่นแหละ ยูสุ เรียบร้อย ต้ม เรียบร้อยครับ บาบ <laughs> บาบเขาให้เรียบร้อย โอ้โห แม่งไม่ตายด้วย ไม่ตายก็ซ้ำนี่ครับ รออะไรอะ ตอนนี้ก็ทำอยู่หลายเกมมากเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ ใครที่ติดตามใหม่หรือใครที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานครับ ตอนนี้หลักๆก็ทำ Poke Saga นะครับ ลงทุกวันนะฮะ แล้วก็มีเมกามอนนะครับ เมกามอนก็ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ในส่วนของกิจกรรมละ เพราะรายละเอียดอื่นมันทำคลิปไปหมดแล้วนะฮะ แล้วก็เกมใหม่ครับ Elf Explorer นะครับกำลังติดผมกำลังติดเลยนะเอาจริงๆนี่ผมพูดความจริงเลยผมกำลังติดเกมนี้มากเลย <laughs> ระบบเกมแม่งเยอะจริงครับโปเกมอนมีให้เล่นถึง9 เจนเป็นพันตัวเลย map สัตว์ขี่ Open World ทุกอย่างเลยสู้ยงสู้ยิม Evo เมกงเมกามีครบเลยนะครับค่อนข้างดีแล้วมีภาษาอังกฤษให้เล่นด้วยครับ ผมกำลังติดอยู่เลยนะเนี่ย กำลังทำ EP เล่นอยู่ แล้วก็ เล่นเกมนึงก็จะเป็น Little Nightmare นะครับเกม PC นะครับจะจบแล้วเดี๋ยวจะลงทยอยลงคลิปให้เลยนะครับ จริงๆเล่นจบแล้วแหละนะครับเดี๋ยว ทยอยลงให้นะครับ ต้องพวกเกม PC มันตัดต่อยากนิดนึงนะครับ เกมมือถือผมอย่าง Poke Saga เนี่ยผมจะตัดต่อแป๊บเดียวครับ รู้จุดแล้ว ตอนนี้ก็ทำ 4-5 เกมเลยนะครับในช่องนะปล่อยตามด้วยนะครับผมก็ลงคลิปวันละ 4-5 คลิปต่อวันอยู่แล้ว ลงคลิปก็ตอน 8 โมงเที่ยง บ่าย 3 บ่าย 4 ประมาณนี้นะครับแล้วก็ช่วง 6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งเงี้ยแล้วก็จะมีช่วงดึกๆหน่อยหลัง 3 ทุ่มอีกก็คลิปหนึ่ง เรียกว่าคลิปก่อนนอน เหมือนพวกหลอนก่อนนอนอ่ะ <laughs> อันนี้มานั่งเล่นเกมโปเกมอนก่อนนอน ก็เดี๋ยว มีเกมหนึ่งนะ โปเกมอน Unite มีโปเกมอนเข้ามาใหม่นะครับ โฮโอนะโฮโอเข้ามาในโปเกมอน Unite นะ สงสัยสัปดาห์นี้ต้อง stream หน่อยแล้วล่ะ อ่ะไป ถึงไหนแล้วเนี่ย โอเคเอ้ยเหลือด่านนึงไม่ได้เล่นอีกเหรอด่านเนี้ย โอเคไป เย่ลุย ลุยเลยครับ ลุยเลยฟาดให้หมดอย่าให้เหลือ ตุ่ม โอเค ร้อยครับ นี่ไงโดนไปดิ นั่นแหละ มันก็ไม่ได้ง่าย แล้วมันก็ไม่ได้ยากด้วยนะครับ ต้องซ้ำอีกดอกหนึ่ง อ่ะโอเค แถม ทีนึง โอเค โดน นึกว่าบัตรจับระดับสูงมาโถ หลงดีใจ อ่ะไปช่วยเหลือทักด่านหนึ่ง หากล่องก่อน เมื่อกี้ก็กดไล่ผมออกเฉยเลยเห็นสงสัยเห็นเป็นทาโปฟินี่ พอฟินี่ผมเก่งสุดในทีมอะพลังจะ2 ล้านแล้ว พลังยังเยอะกว่ายูโนวายูโนวาอยู่อันดับ3อ่ะไปลุยตุ้มอีกทีนึงเอา โอ้เอาไม่ตายด้วยไม่คิวจัดให้ตุ้ม อ่ะด่านสุดท้ายครับ มันก็เก่งเหลือเกินนะฮะแต่ละตัวโอ้โห เราก็หลาย turn อยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ก็น่าจะจบได้สบายนะครับมันเคยเล่นมาแล้วไงแต่อันนี้เล่นมาแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าผมมาฟาร์มเอากล่องนะฮะ ไปลุยกันต่อนะฮะ ส่วนสำหรับพันธไมตรีเนี่ยก็โอ้โหเมื่อกี้แพ้ไป4ใช่ไหม จะรอดไหมนะรอบนี้ อ่ะก็มาลองลุ้นกันนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปสู้ใหม่แต่ว่า ก่อนที่ผมจะไปสู้อ๋อนี่ได้กล่องมาแล้ว อ่ะไปวนๆแป๊บนึงนะฮะ รับของรับอะไรเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เพชรอยู่ 3,000 กว่านะครับ นี่ค่อยเล่นนะครับไปรับบัตรไอ้นั่นก่อนไม่ใช่บัตรมิตรภาพดิ บัตรท่ามันต้านะครับ โอเค โอ้หลุดมาแล้วเรียบร้อยโอ้โห หลุดหมดเลยนะฮะ อ๋อ40แล้วนี่สมควรหลุดครับ โอ้อยู่ถึง40เลยเหรอสุดยอดเลยครับ ไม่ธรรมดา ว้าว2ยิมเลยครับอยู่ถึง40น่าจะได้แต้มเยอะเลยล่ะนี่ก็อีก40นะฮะ โอ้3ยิมเลยครับ เจ๋งมากเลยครับได้ถึง3ยิมเลยนะฮะ ว้า ดูดีเลยทีเดียวนะฮะ ไปลุย แอมเจมนะครับมา ผมคร่าวๆด่านเดียวนะครับ ทำเวลานิดนึงนะ อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมโอเค155นะครับด่านสำรวจมาดิ สำรวจมาก่อนดิ มาดิ โอเค ให้มันได้อย่างนั้น <laughs> ถ้าจะกดอีกก็ต้องกวาดล้างเอานะครับ 2,000 กว่า น่าจะได้มั้ง ถ้าอย่างนี้น่าจะไหวอยู่ดีมันยังกดข้ามกดอะไรได้นะครับหมวดนี้มันจะ ไม่ได้ฟิกอะไรกับเรามากนะครับ ชื่อทรงแล้ววะทรงสวย <laughs> หาแล้ววะเนี่ยชื่อ1-0ครับ เบเบไปเบเบไป มาลุย ดีมากครับ State up ไป 2-0 ได้กี่แต้มวะเนี่ย ขอดูก่อน โอ้6ก่อนเนี่ย แล้วสู้อีกสักเกมหนึ่งผมจะได้เหรียญเลยไหม <laughs> จะครบ400แล้วนะครับ สัปดาห์นี้น่าจะครบ400พอดี เก็บเอาไว้แลกเทพก่อน เล่นมั่งไม่เล่นมั่งนะ บางทีก็วันหนึ่งก็เล่นไม่ถึง10ครั้งอะ บางทีก็ลืมเข้ามาเหมือนกัน บางทีเล่นให้ดูในคลิปแค่ครั้ง2ครั้ง กลับไปก็ลืม เป็นประจำนะฮะ อย่าลืมเด้อของเขิงทั้งนั้น ตรงนี้ แต้มนี้ได้เอาไป แลกเหรียญแฟลตได้เลยนะครับ อ่ะ 3,000 ยังวะ เฮ้ย 3,000 เกินไป90 รับไปเลย5เหรียญนะฮะ อ่ะ ลองเล่นดูนะครับ ไม่ยาก โอเค 1,000 คะแนนละ ไม่ยาก ไม่ยาก ไป ลุย ไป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  ฟึ้ง เรียบร้อย โช โปเช หอ tower เหรอ หอ tower ไปครับ ลุย ID นี้ก็จะ6เดือนแล้วนะ กดป้ายไป5เดือน ได้หนังสือมา ประมาณ1,000ชิ้น แลกยูโนวาไปครั้งหนึ่ง อ่ะ ก็ยังพอเหลือ แล้วก็ เอาบัตรชุดแฟร์ ไปแลกหนังสือ แลกแม่งหมดเลย ผมไม่มีชุดแฟชั่นอะ คิดดูแล้วกัน ใส่ชุดธรรมดาแหละ ผมไม่ซีเรียส ผมเอาไปแลกหมดเลยครับ ได้มา300 ได้มา320อะไรที่แลกหนังสือได้ผมจับแลกหมดอะ แต่พาร์ทกดทุกเดือนไม่พลาดนะครับ เดือนละ240ชิ้น 5เดือนก็1,000กว่านะ แต่จริงๆ500หนังสือการ์ดอนเราเก็บประมาณ2เดือนนิดๆก็ได้แล้วนะครับ ประมาณ2เดือนแล้วก็รอกิจกรรมนิดหน่อยนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับ อ้าว รางวัลไหนเนี่ย โป๊ะเชะอ่ะ ลองดูครับวันนี้จะไปถึงชั้นไหนวะเนี่ย คิดว่าเราจะไปได้ไกลหรือเปล่า ต้องดูอีกที นี่แบบนี้ดีกว่า 4,700,000 มา อะไรที่ มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ครับ <laughs> ตอนนี้เที่ยง 47 แล้วนะฮะ ก็ยังมีบางโหมดที่เราต้องเล่นเพิ่มเติมนะฮะ โอเค อุ้ย แม่งตีกระเด็นเลยว่ะ มาลองดูครับ ปึ๊บ โอเค ชนะได้อยู่ แจม มาชาโดนี่แม่งตัวดีเลยก่อนเรียบร้อยครับ อ่ะ ก็ยังไปต่อได้นะครับ ด่านที่ 69 เนาะ โอ้ย 67 เองเหรอวะ เอาดีๆดิ อ่ะ damage 85 ครับ critical 100% นะ cri หนักนิดนึงนะครับ cri หนักนิดนึง แต่เวลา cri แล้วสิ <laughs> เอ้า ลืมเปิดก่อน โถเอ้ย เสียของเลย โอ้โห ตายเลยตัวแท้งผม เรียบร้อย ยูมินะนะฮะ ปาดโท อะไรวะเนี่ย 3,000 ตอนนี้มีทอง 14 ล้านแล้วนะครับ มาดิ ผมก็เอาตัวนี้ใส่เลย รออะไรฮะ รออะไรครับ ถามหน่อยรออะไร <laughs> มาดิ ก็มาดิครับ อะไรอย่างเงี้ยนะ วันนี้ไม่เล่นด่านนะครับ โอ้ยจะไปเล่นทำไมตีหลังไมค์ต่อกัน มันมีช่วง 5 โมงอีกช่วงหนึ่งนะ ช่วงเย็น เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ช่วงเช้าแม่งยากจริง ไม่รู้จะจับคู่ได้เจอใครอีกไหม อ่ะ มาดูดีอยู่ครับ SP แล้วกันนะ มีตัวประมาณตายอยู่ตัว 71 เฮ้ย ก็พอได้อยู่นะ นี่เป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของผมแล้วนะครับ 5 ล้าน 3 เนี่ย Plern Zone G เรามาถึง 5 ล้าน 3 แล้วเว้ย แล้ววุ้ย อ้าว เราจะใช้ทำลายเกราะทำไมวะเนี่ย เห็นเราก็พึ่ง โอ้โห แม่งเก็บตัวเทพผมไปแล้ว โอ้โห บักหาเอ้ย เรียบร้อยเลยครับ รอดไหม ผมว่าไม่รอดแล้วแหละ เอ้ย ไม่ตาย เอ้า เวรกรรม โอ้โห อ่ะ bye bye ที่ 71 ชั้น มาได้แค่นี้ บางด่านมันก็ไปได้แค่นี้นะฮะ แล้วแต่จังหวะมันด้วย ก็สูงสุดก็นั่นแหละ เอา 200 คะแนนเลยเนี่ย เนี่ยที่เหลือมันก็เหลือกิจแค่นี้นะครับ เป็นกิจที่ผมทิ้งๆไว้ทุกวันนะ ผมไม่ค่อยได้เล่น มันต้องใช้ทองใช้อะไรเล่นนะครับ บางทีแบบโหมันใช้เยอะเกินอะ อย่างกองทัพปีศาจก็ใช้เยอะเกินไป อ่ะ อัพพลังกันหน่อยนึงนะครับ อัปเกรดนะฮะ 39,000นะ ไม่ได้เยอะมากนะ อ่ะ speed ไปก่อน ใกล้จะเต็มแล้ว เดี๋ยว 80 ผมก็หยุดแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปอัพ stat อื่นบ้างนะครับ stat อื่นยังไม่ได้อัพเลย มันจะมาจมอยู่ที่ speed เดี๋ยวไม่ได้นะครับ อันนี้ให้อะไรวะ ให้พลังโจมตีเหรอ 50 ใช่ไหม นี่เอาพลังป้องกันก่อน โอเค สร้อยข้อมือก็น่าจะเป็นสร้อยที่เรากดเมื่อกี้แหละ 70 เส้นเองเหรอ ได้ 20 100 พอดีนะครับ เมื่อกี้ 77 กับ 23 ได้เกิน100 เส้นละ สัปดาห์นี้ฟาร์มไวเหมือนกันนี่หว่า ได้ของดีเลย อ่ะโอเคนะครับ 533 แล้วนะครับผม โอเคเลย 533 แล้วเว้ย 800 กว่า <laughs> รวมได้เป็นสีทองป่ะ พูดถึงอ่ะ มันก็รวมเหรียญฝึกได้9 ล้านนะครับ แล้วแต่เราจะรวมนะ อ่ะ คร่าวๆ แล้วก็ด้านในเนี่ย อัพใครได้บ้างวะ ฟีนี่อ่ะ speed up เลย โหดๆเลยเนี่ย อันนี้ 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 โอเค เรียบร้อยครับ ขึ้นมาอีกแล้ว โอเค พลังก็หยวนๆกันประมาณนี้ คุณสมบัติที่2นี่ช่วยได้เยอะมากนะครับ ต้องเก็บใหม่ คือคุณจะปลดเพิ่มนะครับ ตอนนี้พลังนี่ปาทะลุไปไกลมากแล้ว ฟีนี่พลังรวมอยู่ที่ 533 นะครับผม ก็ไปได้ไกลอยู่ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับที่ผมบอก วันนี้เราจะมาทำร่าง master กันนะครับ นี่มาทำตอนท้ายคลิปเลยนะ ก็ตัวที่ผมจะทำก็จะเป็นเดนซี่นะครับ ผมก็ได้ทำการเก็บของครบแล้วนะฮะ เลเวล 70 up ความสนิท 70 ร่างแฟต แล้วก็เลเวลรวม 25 ผมทำไป 26 แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยผมก็แลกไว้แล้วนะครับ ก็เพชร800 นะ ใช้หน่อยนึงแล้วกัน มาโปเกมอน master ตัวที่ 2 ของ ID นี้นะครับ นั่นก็คือเดียนซี่นั่นเองนะฮะ อย่างเท่เลยผมชอบมาก แม่งเก่งกว่าเดิมเยอะเลยผมบอกก่อนเลย Fairy ผมกำลังจะขึ้นมาเป็นทีมหลักแล้วนะฮะ ผมดอง item ไว้เยอะแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องทำให้มันเป็นจิตจลักษณะกันแล้วนะฮะ อันนี้เป็นทีม 1 นะครับ อันนี้เป็นทีม 2 Fairy นะฮะ 468 นะฮะ ส่วนทีมที่ 3 นี่ครับ ทีมผสม 534 อ่ะสรุปคือพลังผม 534 แล้วเนี่ย โห 5,340,000 นะฮะ อ่ะก็เท่ๆครับ DNC Mask นะครับผม ก็เดี๋ยวค่อยทำพลังอื่นๆกันต่อไป DNC เนี่ยติดตรงที่ว่าดิสกิลกากครับ เดี๋ยวต้องเอาของลูคาริโอมาเปลี่ยนนะฮะ ผมเก็บไว้ที่ลูคาริโอนะ แล้วก็พวกอะไรวะ พวกเนี่ยเอสายฟ้าก็ยังกากอยู่นะฮะ แล้วก็เรื่องยีนนี่คือกากจัดเลย ยีนนี่ผมยังไม่ได้อัพเลยเพราะว่าไม่ได้ใส่ skill สีส้มนะครับ ยังไม่อยากใส่นะครับ เพราะว่ารอก่อนนะฮะ รอ แล้วก็มีกล่อง Blessing อีกอันนึงนะฮะที่ยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็ยังมีหลายจุดที่อัพได้แต่ว่าผมเก็บไว้อัพก่อนแล้วกันไม่รีบนะฮะ โอเคนะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผม กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ เดี๋ยว EP หน้าก็เอาแฟรี่มาบู๊เลยแล้วกัน